Bambi Garden สวัสดีค่ะ ตรงนี้นะคะที่หนูถืออยู่เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์การทานอาหารชุดเริ่มต้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสแตนเลสเกรดการแพทย์นะคะ หรือว่าเป็น medical grade นั่นเอง ซึ่งข้อดีเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะคะก็คือปลอดภัยนะคะ ไม่เป็นสนิมแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีตัวแป้นกันสำลักให้ด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะ เวลาที่น้องจับถือป้อนเอง หรือว่ากำลังเริ่มที่จะหัดทานเนี่ยก็จะเป็นมีตัวแป้นตัวนี้ค่ะ ป้องกันเอาไว้ไม่ให้เข้าไปลึกเกินไป แล้วก็เกิดการสำลักได้เนาะตัวนี้จะเป็นข้อดีเลยของรุ่นนี้ค่ะ ก็ตัวนี้จะมีหลายสีนะคะ ก็คือเราสามารถเลือกตามฐานอาหารที่เรามีได้เลย จะมีสีเหลืองแบบนี้นะคะ สีเหลือง สีชมพูแบบนี้เลย จะเป็นชมพูนมหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีตัวเทาอันนี้ก็จะออกเป็นแบบเท่ๆหน่อยน้องผู้ชายเนาะ แล้วก็เป็นสีเขียว เขียวแบบนี้เลยน่ารักดีนะคะ ยังไงก็ถ้าอยากเข้ามาแวะชมกันก็ลองมาดูตัวจริงที่ร้านก่อนได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ